สายนะมันเป็นอะไร
ครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเห็นไหม นี่บันไดก็เข้ามาแล้วครับ ช่างเล็กช่างน้อยก็ยืนดู เป็นสลอนละ
บางเนาะ
นี่ไงครับดูครับนายช่าง แบนเซะกำลังทำงาน อย่างเร่งรีบเลยครับพรุ่งนี้จะยกให้ได้ จะเอาให้เสร็จไปใน2 วัน
นี่เอาคลิปนี่ ตะละเม็ดมาด้วย ดึงขึ้นในจะเศร้าเส้นนะใส่ดึงแม่นในเงินนะ เห็นป่ะ ไม่เห็นเลย
เห็น นะจัดไปเลย วันนี้แดดช่วงบ่ายก็จัดการไป
ฮะดึงตลับเม็ดขึ้นนะ ปันดึงแม่นวะให้ได้เศร้าเส้นแม่นเป๊ะกับการเลยนะ เอ็มไว้ไปกิน
การทำงานมันแตกต่างกันครับแต่ละวันนี่ ปกตินายช่างจะไปตึกสะดุ้งปลาเน่าหมดแล้วครับ แต่วันนี้ ปลาไม่ได้เน่าแล้วครับ เนาะ นี่เห็นไหม บันไดก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับนี่ ไปดึงมุมๆผุนว่าล่องเบิ่งก่อน
โอ้โหแกว่าดึงลงลงลง
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ